ปัญหายอดฮิตนะครับของคนที่อยากขายของออนไลน์นะครับ ข้อมูลดีๆจากเล่มนี้เลยนะครับ หาเงิน 1 ล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop นะครับ ฉบับทำได้จริงนะครับ ของโค้ชบีเนี่ยอยู่ในเชลฟ์แบบสุดๆอ่ะขายดีมากนะครับ ก็แค่แบ่งหัวข้อเป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตอ่านเป็นหัวข้อนะ อยากขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้จะขายอะไรนะครับ ไม่มีเงินลงทุนนะครับ อยากขายของออนไลน์เป็นอาชีพเสริม แต่ไม่มีเวลาแก้อย่างไร อยากขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ทว่าความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นดังฝันนะครับ เพราะหลายคนต่างประสบปัญหาหรือขีดจำกัดที่แตกต่างกันนะครับทำให้ความฝันต้องล้มเลิกน่าเสียดายนะครับ นี่เลยบอกนะ เล่มนี้บอกนะ ไม่มีเงินทำยังไงนะครับ ไม่มีเงินนะครับ ยิงแอดไม่ต้องโฆษณานะครับ ไม่รู้จะขายใครนะครับ นี่มีแนวคิดบอกแล้วก็เชื่อไหมครับว่าหลายคนประสบความสำเร็จจากการเป็นนายหน้านะครับ TikTok ถึงขนาดสร้างรายได้เดือนละเป็นแสนบางคนไปถึงหลักล้านนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลานะครับ ข้อมูลเนี่ยจัดให้เต็มๆข้อเลยครับ ใครที่อยากลุยเรื่อง TikTok Shop แล้วก็ TikTok Seller นะ มีพร้อมเลยนะครับ หรือไม่ก็มีคอร์สนะของโค้ชบีเขาลงคอร์สไว้ในช่องเขาอยู่นะครับ ดีๆมากๆอ่านแล้วได้ไอเดียนะครับ ใส่ตะกร้าให้ครับ